รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัวจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน เวลาดีๆ บ่ายโมงตรงทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ นะคะ วันนี้พิธีกรรับเชิญแจ็คไรเดอร์ว่าหรือคู่หูคุยยกบ้านค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ทิพย์ครับว่าแต่ว่านะพี่ทิพย์นะเผลอแป๊บเดียวนะพี่ทิพย์นะกำลังจะหมดปี
สวัสดีค่ะ โอ้
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกแล้วนี่ใจหายใจแฟบเหมือนกันนะเนี่ย
จริง ปีนี้เวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะ
ใช่ครับผม
นี่พี่ถามจริงในช่วงปีที่ผ่านมา เราได้ทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันอะไรบ้างไหมอะ
คือถ้านับทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยอาจจะยังครับแต่ถ้าทำเป็นตัวเป็นตนเนี่ยได้มาแล้วหนึ่ง
อืม โอ้ย
เออ
นี่แต่พี่บอกเลยนะว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะเราได้ไปชมบ้านแขกรับเชิญหลายๆบ้านนะประทับใจมากอ่ะ
อืม อืม อื ม
ซึ่งวันนี้พี่จะพาไปชมบ้านหลังหนึ่งนะมุ่งมั่นตั้งใจมานะอดทนจนนำไปสู่ความสำเร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบากว่านี้หน่อยได้ไหมกลัวเส้นเลือดในสมองเราแตกสิ
ฮะ ทำไมอ่ะ โอ้เนี่ยเนี่ยมันขึ้นตุบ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 ตรงนี้เลยอ่ะ
เอ้ยเออ
เออ
คือหมายถึงว่าวันนี้จะมีเคล็ดลับเหล่านี้บอกให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยใช่ไหม
อ้าวก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะเราแบ่งปันเคล็ดลับในการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าจองไม่ทันสัปดาห์นี้อย่าพลาดนะ
เอองั้นผมโทรเลยได้ไหมฮะสัปดาห์นี้มีอีกใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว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 ก่อนที่จะไปดูเรื่องราวแบบนั้นเนี่ยนะเราก็ต้องพาไปดูเรื่องราวของแขกรับเชิญในปีที่ผ่านมาก่อน
หากว่าคนเราอยากจะประสบความสำเร็จแบบ
ครับ
เออ
คุณหมอ
ครับ
นะฮะจะตั้งเป้าตัวเองไว้ยังไงดี
คือจริงๆเนี่ยเราเราต้องมีความมุ่งมั่นก่อน อันที่สองต้องมีความอดทน เพราะกว่าจะมาถึงจุดนี้ผมก็ต้องใช้คำว่าความอดทนมากพอสมควรต้อง
อืม
เรียนคณะแพทย์เนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ง่าย เราอาจจะพลาดในจุดบางจุด หรือถ้าเราทำแล้วมันไม่ถึงเป้าหมายที่เราฝันไว้ ก็ถือว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้ว
บี้เดอะสกา
ทำอะไรตรงนั้นน่ะทำอะไรตรงนั้นน่ะบ้านผมมาหลังนี้บ้านผมมาหลังนี้
เป้าของผมคือผมต้องการสร้างรอยยิ้มให้กับคนคนรอบข้างคน ทำยังไงก็ได้ business ของผมธุรกิจของผมขอแค่สร้างความสุขแล้วก็รอยยิ้มให้คน
ค่ะ สุดยอดมากค่ะแขกรับเชิญแต่ละท่านน่ะ
ถูกต้องครับนี่ดูแค่นี้เนี่ยเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจและต้องมีความขยันและอดทนด้วย
จริงและความอดทนนี่แหละนะทำให้แขกรับเชิญของเราหลายๆบ้านเนี่ยเราได้ไปเยี่ยมบ้านบ้านสวยบ้านใหญ่โตอลังการมากโอ้
เสียงสูงขนาดนี้เชื่อ
จริงหลายบ้านนะถ้าเกิดขาดแม่บ้านเราอยากขอสมัครเป็นหัวหน้าแม่บ้าน
พอพอแล้วครับพี่พอแล้วอยู่ตรงนี้แหละดีแล้วครับอย่า
ขนาดแค่สองคนยังใช้เวลาสร้างหลังนี้ห้าปีครับ
ห้าปีตกลงไม่ได้กันเรื่องอะไร
ตกลงว่าจะห้องแบบไหนจะฟังก์ชันแบบไหนก็ปรับกันอยู่นานเพราะว่าตอนที่ทำบ้านเราก็อยากทำบ้านที่แบบว่าไม่อยากให้มี dead zone อยากให้ทุกอย่างได้ใช้หมดก็คิดแล้วคิดอะไรอีกแต่ก็มีทำเสร็จมาก็มีส่วนที่ไม่ได้ใช้อยู่ดี
ยาวมากอันนี้
คือห้องอะไรครับ
อ๋อเป็นห้องเอาไว้รับแขกบ้านแขกเมืองครับ
ญาติต้องเยอะมากใช่ไหมคะ
ก็ส่วนหนึ่งครับ
นี่เอาวิวค่ะพี่ป๊อปค่ะวิวที่พี่ป๊อปบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยอยากจะว่ายน้ำว่ายน้ำเล่นมากตรงทะเลสาบ
ใช่ ทิปดูสิถ้าเกิดที่เป็นบ้านของเราสองคนเราจะรู้สึกยังไงอ่ะ เฮ้ยสวยจริงๆก็ตื่นเช้ามาดูเนาะ
เฮ้ยร่มรื่นมากเลยบ้าน
คือจริงๆก็คือสามีก็ก็เป็นบ้านเนี่ยแหละค่ะก็ปลูกไว้เพราะเขาก็ชอบแบบอะไรแบบบรรยากาศเป็นแบบเอเชียอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็เนื้อที่ก็ประมาณแบบว่าเกือบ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 สี่ร้อยไร่อะไรอย่างเงี้ย
ชื่อว่า
ทามารินทามารินวิลล่าค่ะ
โอ้พี่ทิพย์บ้านคุณกรณ์บ้านคุณริต้าเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่คุยยกบ้านเนี่ยแจ็คไรเดอร์ไม่คิดนะว่าจะมีโอกาสเข้าไปเฉียดในบ้านเขาได้สวยงามอลังการยิ่งใหญ่และอยู่ใจกลางกทม
กว่าที่จะมีกันแบบนี้ได้เนี่ยโอ้โหแขกรับเชิญหลายท่านอะต้องผ่านอุปสรรคต่างๆมามากมาย พี่พูดแล้วพี่แบบสะเทือนใจเลยพี่แบบชื่นชมมาก
เบาๆ
แขกรับเชิญเนี่ย
พอแล้วครับพอแล้ว
ไม่ธรรมดา
พอแล้วครับ
จริง
ช่วงนี้ไปพบกับโครงการดีๆในการสร้างงานสร้างอาชีพกับธนาคารออมสินกันค่ะ
โครงการสร้างงานสร้างอาชีพของธนาคารออมสินเป็นโครงการที่ช่วยพัฒนาชุมชนโดยธนาคารออมสินได้ให้การสนับสนุนให้เกิดโครงการอบรมต่างๆให้กับนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนซึ่งผู้ที่ผ่านการอบรมจะได้นำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดใช้ประกอบอาชีพที่ตนเองสนใจได้อีกทั้งชุมชนต่างๆก็จะได้รับการพัฒนาจากนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนสามารถมีอาชีพเลี้ยงดูตนเองได้อย่างมั่นคงยั่งยืนครับและตอนนี้นะครับผมจะพาไปรู้จักกับนวัตกรรมการทอผ้าแบบพกพากับกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองลายขีดไดโนเสาร์บ้านสิงห์สะอาดตำบลสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ได้รับการพัฒนาจากน้องๆทีมสิงห์สะอาดโมเดลจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ แม่ครับแล้วลายขีดไดโนเสาร์แบบนี้ที่อยู่บนเสื้อผ้าเนี่ยหรือผ้านุ่งเองเนี่ยคือเริ่มต้นมาได้ยังไงเหรอครับ
กะเพิ่นขุดพ้อซากศพไดโนเสาร์อยู่
ครับ
ภูกุ่มเขาจ้ะ
ครับ
แล้วก็ภูเป่งบ้านเฮานี่เพิ่นก็ขุดพ้อ
อืม
เฮาก็เลยมีแนวความคิดว่าเฮาอยากเฮ็ดเป็นลายไดโนเสาร์เป็นอัตลักษณ์ของอำเภอเฮาไว้
และแม่วางแผนในอนาคตไว้ยังไงบ้างครับ
วางแผนไว้ก็อยากให้คนรู้จักว่าผ้าพื้นเมืองกาฬสินธุ์
อืม
ก็อยากส่งออกนอกค่ะ ให้คนรู้จักหลายๆค่ะ
อ๋อ นอกจากนี้ธนาคารออมสินยังได้เข้ามาช่วยเหลือในด้านใดอีกบ้างครับ
เพิ่นก็เข้ามา เฮ็ดแพ็กเกจสวยๆให้
ครับ
แล้วก็เฮ็ดให้รู้จัก เป็นในการช่องทางขายทางออนไลน์ทางการตลาดให้ลูกค้ารู้จักหลายอย่างค่ะ
อืม หลังจากได้รับรางวัลจากธนาคารออมสินและน้องๆจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ทีมสิงห์สะอาดโมเดลเข้ามาช่วยพัฒนาต่างๆณปัจจุบันรายได้เป็นยังไงบ้างครับ
รายได้ก็เพิ่มขึ้นค่ะจากแต่กี้เราก็เป็นหลักร้อยเนาะบัดนี้เราก็ได้เริ่มเป็นหลักพัน
อืม ครับ
ได้พัฒนาขึ้นก็ได้รายได้หลายเติบอยู่จ้ะ
สามารถติดต่อกับแม่ช่องทางไหนได้บ้างครับ
สามารถติดต่อได้เพจกลุ่มทอผ้าแม่ละม้วยเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง ห้า หก เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง แปด
ธนาคารออมสินในฐานะการเป็นสถาบันการเงินของรัฐภายใต้บทบาทการเป็นธนาคารเพื่อสังคมได้ดำเนินโครงการสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อมุ่งเน้นให้ประชาชนในทุกกลุ่มมีอาชีพมีรายได้สามารถเลี้ยงดูตนเองได้อย่างมั่นคงอันเป็นการสร้างรากฐานทางเศรษฐกิจที่แข็งแรงให้กับประเทศและยังเป็นโครงการให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนซึ่งผู้ที่ผ่านการอบรมได้นำความรู้จากการอบรมไปพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆอีกด้วยครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม